สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูสุฒิมา อิ่มอำไพหรือคุณครูตี้กันนะคะ ในบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือบัญชีคำพื้นฐานขึ้นมานะคะ เช่นเดิมนะคะ แล้วเปิดหนังสือไปในหน้าที่เท่าไหร่คะไปในชุดที่สามสิบสี่นะคะสำหรับวันนี้ชุดที่สามสิบสี่กันแล้วนะคะ เด็กๆเดี๋ยวฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เริ่มกันที่คำที่หนึ่งพอดี อ่านว่า พอดี พ่อค้า อ่านว่า พ่อค้า พักผ่อน อ่านว่า พักผ่อน พัดลม อ่านว่า พัดลม พับเพียบ อ่านว่า พับเพียบ พายเรือ อ่านว่า พายเรือ พายุ อ่านว่า พายุ พี่ชาย อ่านว่า พี่ชาย พี่สาว อ่านว่า พี่สาว พูดจา อ่านว่า พูดจา เพราะว่า อ่านว่า เพราะว่า ฟักทอง อ่านว่า ฟักทอง เฟื่องฟ้า อ่านว่า เฟื่องฟ้า ไฟฟ้า อ่านว่า ไฟฟ้า ภูเขา อ่านว่า ภูเขา ม้านั่ง อ่านว่า ม้านั่ง มากมาย อ่านว่า มากมาย มีดโกน อ่านว่า มีดโกน เมื่อวาน อ่านว่า เมื่อวาน แม่ค้า อ่านว่า แม่ค้า ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่สามสิบสี่นะคะ พลังงานในวันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่สามสิบสี่ให้ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้ถ่ายคลิปการอ่านส่งคุณครูนะคะ ผ่านในช่องไลน์นะคะ ช่องทางไลน์เช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขและสนุกกับการอ่านนะคะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ